สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของคำที่มาจากภาษาต่างประเทศนะคะ สาเหตุของการยืมคำภาษาต่างประเทศมาใช้ในประเทศไทย ข้อที่หนึ่ง ความสัมพันธ์ทางด้านศาสนา ข้อที่สอง ความสัมพันธ์ทางด้านถิ่นฐาน ข้อที่สาม ความสัมพันธ์ทางด้านการค้า ข้อที่สี่ ความสัมพันธ์ทางด้านการศึกษาและกีฬา ข้อที่ห้า ความสัมพันธ์ทางด้านวัฒนธรรม นักเรียนมาดูนะคะ ลักษณะของคำที่มาจากภาษาต่างประเทศ ในเนื้อหาของมัธยมศึกษาปีที่สองนี้ เราจะเรียนกันทั้งหมด หก ภาษา ภาษาแรกคือภาษาบาลีและสันสกฤต คำที่มาจากภาษาบาลีและสันสกฤต มีลักษณะดังนี้ นักเรียนดูในตามตัวอย่างที่คุณครูลงให้เลยนะคะ ในหนังสือหลักภาษาและการใช้ภาษาไทยนะคะ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าพยัญชนะบาลีมีทั้งหมด สามสิบสาม ตัว สามารถแบ่งออกได้ทั้งหมด ห้า วรรคนะคะ วรรคกะ วรรคจะ วรรคตะ วรรคตะ วรรคปะ และเศษวรรคนะคะ หลักการสังเกตพยัญชนะนะคะ ให้นักเรียนดูว่าพยัญชนะตัวที่หนึ่ง ตัวที่สาม ตัวที่ห้า เป็นตัวสะกดเท่านั้น ข้อที่สอง ถ้าพยัญชนะตัวที่หนึ่งเป็นตัวสะกด พยัญชนะตัวที่หนึ่งหรือตัวที่สองในวรรคนั้นก็จะเป็นตัวตามนะคะ ข้อที่สาม ถ้าพยัญชนะตัวที่สามเป็นตัวสะกด พยัญชนะตัวที่สามและตัวที่สี่ก็เป็นตัวสะกดและตัวตามเช่นเดียวกันนะคะ เหมือนกับพยัญชนะตัวที่ห้าเลย ถ้าพยัญชนะตัวที่ห้าเป็นตัวสะกดก็เป็นตัวตามเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้คือภาษาบาลีและสันสกฤตนะ ต่อไปภาษาจีนนะคะ ภาษาจีนคือคำที่มาจากภาษาจีนมีลักษณะดังนี้ ข้อที่หนึ่ง คำที่มาจากภาษาจีนส่วนใหญ่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรกลางนะคะ เราก็จะทราบอยู่แล้ว ไก่จิก เด็กตาย เด็กตายโบนปาก โอ่งนะคะ มีทั้งหมด เก้า ตัวนั่นเอง ข้อที่สอง มักผสมด้วยสระเสียงสั้น เช่น เอีย อัว นะคะ ข้อที่สาม มักมีรูปและเสียงวรรณยุกต์ตรีและจัตวาเป็นส่วนใหญ่นะคะ ในเนื้อหาในหนังสือก็จะบ่งบอกถึงมีว่ามีคำอะไรบ้างนะคะ ตัวอย่าง ต่อไปภาษาที่สามที่เราจะต้องเรียนรู้กันก็คือภาษาญี่ปุ่น ภาษาญี่ปุ่นคือคำที่มาจากภาษาญี่ปุ่นมีลักษณะดังนี้ หนึ่ง คำที่มาจากภาษาญี่ปุ่นมักจะไม่มีตัวสะกด สอง คำที่มาจากภาษาญี่ปุ่นจะไม่มีรูปวรรณยุกต์ เมื่อไทยรับมาใช้จึงมีการใช้รูปและเสียงวรรณยุกต์ให้เข้ากับภาษาของตัวเอง สาม คำที่มาจากภาษาญี่ปุ่นที่นำมาเรียงในภาษาไทย มักใช้เป็นคำทับศัพท์ นักเรียนลองดูสิคะในตัวอย่างเขาบอกว่าอาหารได้แก่คำว่าอะไรบ้าง สุกิยากิ ซาบะ นะคะ ซูชิ กีฬาก็มีคำว่าคาราเต้ ซูโม่ ยูโด นะคะ นักเรียนก็จะเห็นและได้ยินกันบ่อยนะคะ ต่อไปภาษาที่สี่ ภาษาเขมร ภาษาเขมรเป็นคำที่มาจากภาษาเขมรมีลักษณะดังนี้ หนึ่ง มักมีพยัญชนะต้นลักษณะเหมือนกับตัวควบกล้ำนะคะ บางคำอ่านออกเสียงเรียงตัวกันนะ อ่านออกเสียงอะนะคะ เช่นคำว่า อะ พากา ฉลองนะ ถ้าคำขึ้นต้นก็จะออกเสียงอะทุกพยัญชนะเลยหรือทุกคำนั่นเอง ข้อที่สอง มักมีพยัญชนะจอจาน รอเรือ ลอลิง ยอหญิง เป็นตัวสะกดนะคะ เช่นคำว่า อำนาจ ควร กังวล อัญเชิญ ข้อที่สาม มักมีคำพยางค์นะคะ เรียกเริ่มแรกนะ เขาบอกว่ามีคำพยางค์เริ่มแรก ผสมด้วยสระอำ เช่นคำว่า ตำหนิ ธรรมเนียม ข้อที่สี่ คำที่มาจากภาษาเขมรไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ เขมรนั้นจะไม่มีรูปวรรณยุกต์ทางด้านบนเลย ต่อไปภาษาที่ห้า ภาษาชวามาลายู คำที่มาจากภาษาชวามาลายูมีลักษณะดังนี้นะคะ หนึ่ง คำใหญ่ที่เป็นคำสองพยางค์ เช่นคำว่า โนรี บูดู สอง เป็นคำที่ไม่มีเสียงพยัญชนะควบกล้ำ เช่นคำว่า ภูเก็ต เบตง ข้อที่สาม เป็นคำที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ ภาษาชวาและมลายูก็ไม่มีรูปวรรณยุกต์เช่นเดียวกัน และภาษาสุดท้ายคือภาษาที่หกคือภาษาอังกฤษนะคะ คำที่มาจากภาษาอังกฤษนั้น เขาบอกว่าข้อที่หนึ่งเป็นคำหลายพยางค์ สอง มีคำที่มีเสียงควบกล้ำบางตัวที่ภาษาไทยไม่มีนะคะ สาม มักจะเติมไม้ทัณฑฆาตหรือที่เราเรียกกันก็คือตัวการันนั่นเอง อยู่บนหัวพยัญชนะตัวสุดท้ายนะคะ และข้อที่สี่เขาบอกว่าตัวสะกดในภาษาไทยนั้นจะไม่มีตัวฟอฟัน ลอลิง ซอโซ่ ชอช้าง สอเสือ สอศาลา นะคะ เมื่อไทยนำมาเปลี่ยนแปลงหรือนำมาใช้ใหม่จะอ่านออกเสียงง่ายยิ่งขึ้นนะคะ คำตัวอย่างก็จะมีอยู่ในหนังสือหลักภาษาของเราแล้วนะคะ ฉะนั้นคำภาษาใน ภาษาต่างประเทศในของมัธยมสองนั้นจะมีทั้งหมดหกภาษานะคะ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้กันแล้วว่าแต่ละภาษานั้นมาจากที่ไหนบ้างนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนไปอ่านเพิ่มเติมนะคะ ไปดูตัวอย่างที่แต่ละภาษาให้มาว่าเป็นอย่างไร หลังจากนั้นนะคะ ให้นักเรียนทำกิจกรรมทบทวนชวนคิดนะคะ ทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ ในหน้าที่ สามสิบห้า นะคะ หลังจากนั้นให้นักเรียนส่งกลับมาให้คุณครูตรวจด้วยนะคะ วันนี้เราพบกันเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเปิดเทอมคุณครูจะมาเพิ่มเติมให้นักเรียนอีกครั้งหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ